แคนอติรุจ กิตติพัฒนะผู้ประกาศหนุ่มสุดหล่อของช่อง 3 ล่าสุดโพสต์พาแฟนๆไปย้อนเส้นทางสู่อาชีพผู้ประกาศข่าวที่เดินทางมาสู่ปีที่ 9 แล้วโดยเจ้าตัวได้นำคลิปตั้งแต่เริ่มต้นจนถึงปัจจุบันมาร้อยเรียงเรื่องราวให้ได้ดูกันผ่านอินสตาแกรมส่วนตัว @คณาติรุจ พร้อมแคปชั่นว่าแป๊บๆก็ทำอาชีพผู้ประกาศข่าวมา 9 ปีแล้วครับขอบคุณทุกโอกาสที่ผู้ใหญ่ที่น่ารักทุกท่านให้กับแคนนะครับฝากแฟนๆติดตามกันต่อไปด้วยนะเครื่องหมายสี่เหลี่ยมแคนอติรุจเครื่องหมายสี่เหลี่ยมเบื้องหลังผู้ประกาศข่าวแคนอติรุจ กิตติพัฒนะผู้ประกาศหนุ่มสุดหล่อของช่อง 3 ล่าสุดโพสต์พาแฟนๆไปย้อนเส้นทางสู่อาชีพผู้ประกาศข่าวที่เดินทางมาสู่ปีที่ 9 แล้วโดยเจ้าตัวได้นำคลิปตั้งแต่เริ่มต้นจนถึงปัจจุบันมาร้อยเรียงเรื่องราวให้ได้ดูกันผ่านอินสตาแกรมส่วนตัว @คณาติรุจ พร้อมแคปชั่นว่าแป๊บๆก็ทำอาชีพผู้ประกาศข่าวมา 9 ปีแล้วครับขอบคุณทุกโอกาสที่ผู้ใหญ่ที่น่ารักทุกท่านให้กับแคนนะครับฝากแฟนๆติดตามกันต่อไปด้วยนะเครื่องหมายสี่เหลี่ยมแคนอติรุจเครื่องหมายสี่เหลี่ยมเบื้องหลังผู้ประกาศข่าว